สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการชอบเลยเลย อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่ เป็นอีเวนต์การ์ด Badtz-maru อะไร <laughs> อ่านนี่อ่านสะกดถูกว่า Badtz-maru นะฮะ ก็จี้ติดตัวมันก็เหมือนเข็มทิศอ่ะ ก็ เดี๋ยวดูก่อน ค่า status มัน หูกากอยู่นะ ไม่เก่งเลยนะฮะ คุมเต่าแค่75สู้เจ้าสาวอลิสบอย ไม่ได้เลยนะฮะไอตัวนี้ แต่ <laughs> ไม่รู้มันมีรวมซิกป่ะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีรวมซิกป่ะ มีนะมีด้วยอุ๊ยมีการ์ด A บวกด้วยนะครับโอเควันนี้เราก็จะมาลองตามหากันนะครับ โอเค ผมมีแพ็คดองไว้อยู่ แต่ผมก็เปิดไปนิดนึงแล้วตอนนั้นผมอัพลิสเต็มแล้ว เดี๋ยวหาก่อน ขอโทษนะครับต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าผมยังไม่ได้เคลียร์คลังของผมไม่ได้เล่นห้องเพชรห้องแพลตินัมมาซะเยอะเลย โห ไอพวกนี้มันไร้สาระนะอีแพ็คการ์ดกากนะ พรีเมียมอยู่แถวด้านล่าง นี่ผมนี่พอมันอัปเดตเดี๋ยวผมเข้ามา ไอ GM มันบอกว่า <laughs> มันโพสต์เหมือนแจ็คพอตเลยแต่มันไม่ใช่แจ็คพอต ไม่มีแสงมาให้ โอ้โหเงามาเต็ม ไป เฮ้ย ได้แค่ A บวกเนาะ ก็นึกว่าตัวอะไร โอ้ย A เงามา โอ้ย ไม่มีแล้ว มันบอกหาได้ง่ายๆ มันน่าจะมีรวมซิก A ได้ S อ่ะ มันจะหาได้ง่ายมาก มาแล้วได้ง่ายๆจากฟิกในอีเวนต์นี้ โอเคฟิกอะแต่เราต้องหาการ์ด อัลบั้มก็ไม่มี คือถ้ารวม ฟิก A 2 ตัวก็จะได้ S นะฮะ S ตัวหนึ่งก็จะรวม S ก็กลายเป็น S บวก มันบอกหาได้ง่ายๆเนาะ มันง่ายหรอ ไม่มีเพชรซะด้วย เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรเล่นเพชรลองเล่น ห้องแพลตินัมมาห้องเพชรไม่รู้เป็นไร แพ้ปล่อยเหลือเกินดูอีกรอบ ลืม วางไปเลยนั่น โอ้โห4 ชั่วโมงนี่ติดผงยากมาก ตอนบางเว้นนี่ผมใช้เพชรเปิดซื้อไอ้ลูกบาศก์น่ะ บางทีก็ไม่ได้เนาะ อ๋อตัวละคร S รับ100เพชร S บวกรู้สึก200เนาะ มีพรีเมียมไหม อุ้ยคลังเยอะ รู้สึกพรีเมียมหมดแล้ว คลิปนี้ขอโทษจริงๆหา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจี้ เยอะไม่ได้มันไม่มีทุนแล้วแหละ แต่ก็อยากมาทำให้ทุกคนดูแล้วกันเอา ล่าสุด นี่ โอ้โห แต่ว่าจี้มันอะ จี้อันเนี้ยไอแรกอะนะฮะเป็นจี้ที่ แม่งโคตรดีอะ เมื่ออัปเกรดสูงสุดทุกครั้งที่ตกไปยังเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับ หลังจากที่จ่ายค่าผ่านทางแล้วจะได้เที่ยวรอบโลก 25% ก็คือการเที่ยวรอบโลก 25% นี่เยอะมากนะฮะเยอะกว่าซอมบี้หลักสีอีกซอมบี้หลักสีต้องหลบ โอ้แต่ว่าไออันนี้มันกากนะ อ๋อมันมีการ์ดมาใหม่2ใบไง คีโร่คีโร่อะไรวะ ใช่ปะ <laughs> มันมีกบกับเป็ดดำ <laughs> เรียกแบบนี้เลยแล้วกันง่ายๆมันสารานุกรมการเป็นเสร็จ สอง อีกตัวหนึ่งอยู่ไสวะ การ์ดเอส status ก็ ไม่ค่อยดีนะค่า อ๋อนี่ แล้วเอสบวกมันหายไปไหนวะ เอา มันไม่มี S บวกเหรอ เอ้ย มันมีแต่ S อะตัวเนี้ยเห็นแต่ S นะเฮ้ยแต่ กากมากเลยตัวนี้ โอ้โห มันอีกตัวหนึ่งไม่ผมไม่เห็น S บวกสงสัยมันเอามาแต่ S อะ โอ้โหกิจเว้นนี้ผมไม่นึกว่าแจ็คพอตจะมานี่ไม่มีทองไม่มีเพชรใช้หมดแล้วนะครับ ผมรอมา10 ปีแล้วมันยังไม่มาเลย โอ้4 ชั่วโมงก็ได้แต่ของกากๆว่ะ อย่างน้อย6 ชั่วโมงติดผงนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ หาให้ดูไม่ได้แต่ก็เปิดพรีเมียมนิดนึงก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวซื้อแพ็คการ์ดพรีเมียม30 ใบมันลดนะถ้าเราซื้อครั้งต่อไป เดี๋ยวถ้าผมจะทำคลิป ที่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวตัวอีกนะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ